สวัสดีครับชอชัยนะไก่ชนครับ วันนี้มาออกหมายครับ ต่อนกเขาใหญ่กับจานเดี่ยวครับนี่ จะได้ลุ้นไหมครับคอยดูครับเพราะว่านกป่ามันเข้ามาแล้วมันเงียบไปทั้งคู่เลยนะครับ เสียงคูยาวๆใส่กันแล้วก็เงียบนะครับ ตัวนี้เป็นนกที่หมานนะครับหมานมากครับตัวนี้ฉายาตะเปียกนะครับ เก็บเฉลย ร้อยอัพครับผม นี่ครับสภาพหมายนี่แหละครับใส่พุ่มมะขามเนี่ย พุ่มใหญ่นะครับนี่ นี่ครับจานเดี่ยว มากับน้องครับ สัตว์ปีกก็เอาทุกอย่างเหมือนกันกับผมนี่แหละครับ นี่ครับเพื่อนๆมาดูกันครับมาลุ้นกันว่าเป็นไงเสียงเงียบไปนานแล้วครับ แล้วก็ไม่เห็นบินออกต้น มันยังไม่เห็นบินออกจากต้นนี้เราเดียวเนาะ เสียงใหญ่มากครับนกป่าเสียงใหญ่มาก เสียงคูลั่นป่าเลยครับ นกต่อของเราก็ทำ ดูลุ้นกันดูครับ มีลุ้นไหมครับ หืม เป็นไง เรียบร้อยจานเดี่ยวตบมือแล้วครับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ขังลืมครับตัวนี้ขังลืมเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ เสียงตีปีกพลับๆพลับๆอยู่นั่นนะครับ ดูเลยครับ
เดี๋ยวนี่ว่าของปลอมเดี๋ยว
เดี๋ยวจะว่าของปลอม สายปีนนะครับสายปีน ปีนอย่างเดียวครับไม่ใช่เศร้าครับ นู่นแหละครับนก นู่นนู่นครับนู่น เห็นไหมครับเพื่อนๆดำๆอยู่นั่นนะครับ โอ้ ตัวใหญ่เนาะเดียวเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อู้อย่างงามเลย นี่แหละครับเพื่อนๆสายปีนครับ เมื่อเช้าผมมารอบนึงแล้ว แต่เจอกระแทกนกต่อผม
ไม่อย่างงามหนก
รีดเดี้ยงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยไปเลยครับนกต่อผม หลบเลยครับ แต่ก็เลยไปชวนน้องมาครับชวนจานเดี่ยวมานี่เรียบร้อยเลยครับไปถึงสิบนาทีครับ
เอาตัวเมียมันบ่หนีกัน
เก็บเฉลยเลยครับ อุ้ยดีเป็นตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้ยังใหญ่เลย
นี่ ตัวนี้ขังลืมครับตัวนี้ ตัวนี้จะขอจานเดี่ยวไปเลี้ยงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆ นี่นะครับของแท้ของแท้นี่เกมกีฬาอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับเป็น บรรพบุรุษเราเคย พาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอบคุณครับ